สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลิซ่า BLACKPINK เคลียร์ปมรอยสักใหม่เป็นอีกหนึ่งนักร้องไอดอลสาวคนดังที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะครับสำหรับลิซ่า ลลิษา มโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK เพราะมีผลงานปังๆออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดแถมยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลกด้วยนอกจากนี้ยังมีภาพความสวยสดใสออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดด้วยแต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันในหมู่แฟนคลับว่ามีคนเห็นว่าลิซ่าไปสักมาใหม่ที่บริเวณท้องแขนเพราะหลายคนต่างก็ถกเถียงว่ามันคือรูปอะไรซึ่งส่วนใหญ่ก็มองว่าเส้นมันยุ่งๆเหมือนจะเป็นยุงล่าสุดก็มีเฉลยออกมาให้ได้ทราบกันแล้วล่ะครับหลังมีแฟนคลับออกมาบอกเล่าเหตุการณ์ที่ได้ไปรอรับลิซ่าที่สนามบินเพราะได้พูดคุยกันถึงเรื่องรอยสักแล้วลิซ่าเฉลยมาเองว่ามันคือรูปแฟรี่หรือนางฟ้าตัวจิ๋วโดยเล่าว่าเธอมีรอยสักนางฟ้าแต่เมื่อเธอโชว์รอยสักให้ทุกคนเห็นใครๆก็บอกว่ามันดูเหมือนยุงเธอเลยเศร้านิดหน่อยเธอบอกว่ามันเป็นแฟรี่นะงานนี้ทำเอาแฟนๆต่างเอ็นดูหนักมากเลยล่ะครับเพราะสักรูปแฟรี่แต่แฟนๆเห็นว่าเป็นยุงซะอย่างนั้นเอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็อย่าเข้าใจผิดและแซวว่ารอยสักน้องเป็นรูปยุงอีกนะครับคราวหลังเวลาไปสักมาใหม่สงสัยจะต้องออกมาเผยให้เห็นแบบชัดๆแล้วล่ะครับแฟนๆจะได้ไม่เข้าใจผิดและคิดว่าเป็นรูปอื่นอีกท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ